เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งแต่ร้องมาเนี่ย ยังไม่จริงจังสักเพลงเลยเนาะ
เอาจริงจังยังอ่ะ
เออเราจริงจังสักเพลงได้ไหม
จะจริงจังแล้วเหรอ
หลังจากนี้เราจะไม่เราจะไม่ตลกนะพี่ถ้าพวกหนูทำท่าจริงจังพี่ต้องไม่ขำนะพี่ ทำท่าจริงจังดิ เออจริงจังดิเออจริงจัง พี่พี่ทำหน้าจริงจังด้วยค่ะ ขอทำหน้าจริงจังด้วยค่ะห้ามยิ้มค่ะ เอาซีเรียสเครียดมากๆ ไปแล้วไม่น่าเลยตอนแรกเราได้เป็นแบบนี้นี่เอง
บอกให้รู้ไว้
เออ
หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ
ไป ตัวผู้พันนี้
เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง
เอาเลยไหม เอาเอาทั้งเพลงไหม
คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตก
พี่ฮะ อย่าเล่นกับมันสิฮะ อย่าไปเล่นกับมันสิฮะ
คอยจะคอยจะรอเวลา
พี่ฮะ พี่อย่าเล่นกับมันสิฮะ
เธอ
พี่กลับบ้านตีสองนะฮะ